มดีกว่า เหมือนว่านี่จะเป็นตอนกลางคืนแล้วด้วย เช็คของแป๊บ เอาแม่งเลยดิเพื่อน มึงจะรอพ่องตาริบบิ้นไงไอ้สัส ชี้เพื่อนโคตรกากเลยว่ะ พ่องตายบุญเลยไอ้เหี้ย ควยเพื่อนอย่างกากอ่ะ ชี้เพื่อนโคตรกาก สัตว์เพื่อนมึงกากจังวะ เหี้ยแม่งโคตรกาก 2 ทุ่ม โอ้ย น่าเบื่อจังเลยว่ะ ว่าแม่ส่งอะไรมาเนี่ย ไม่ พ่อ เออ พ่อ เล่นเกมจนลืม พ่อส่งอะไรมาเนี่ย ฮะ กฎห้าข้อในการอยู่เกิน 2 ทุ่มเหรอ เหลวไหล พ่อจะแกล้งไง แต่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะ ไม่รู้ ไม่เชื่อ ไม่มีหลักฐาน โอเค ขออ่านหน่อย กฎข้อที่ 1 เมื่อเวลา 2 ทุ่ม 30 ลูกห้ามเปิดประตูห้องลูกไปหาพ่อแม่เด็ดขาด และอย่าหิว เนื่องจากว่าไม่มีอะไรแดกแล้ว ข้อที่ 2 มันจะมีไฟฉายอยู่ตรงนี้ ให้ลูกสามารถหยิบมันได้ เปิดไว้ได้ สามารถเปิดได้เพื่อทำการส่องที่มืด กฎข้อที่ 3 เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูหนึ่งที ให้ลูกแอบในตู้ซะ อย่าสนใจ เดี๋ยวเสียงจะหายไปเอง แต่ถ้าลูกตอบกลับ มันจะพุ่งเข้ามาฆ่าลูก กฎข้อที่ 4 ถ้าเกิดลูกสามารถเอาชีวิตรอดจนถึงตี 5 ได้ จำไว้ถึงมันจะใกล้ 6 โมงเช้าแล้ว แต่มันก็ไม่ปลอดภัย ให้ลูกปิด PC คอมลูกทิ้งซะ ปิดไม่ก็ทำลายเลย ทิ้ง อย่าให้มันเหลือ ปิดไฟอย่าให้ส่องแสง ให้มีเสียงแล้วมันจะมีตัวอะไรเข้ามาในห้อง กฎของพ่อเหลวไหลจังเลย ข้อที่ 6 ถ้าพ่อเปิดประตูมา ถ้าตอนเช้าตอนที่ 6 เปิดประตูมาแล้วมันคือพ่อ ขอยินดีด้วยลูกรอดแล้ว แต่ถ้ามันคือแม่ลูกไม่รอด และลูกจะโดนกระซวกทันที กฎเหลวไหลของพ่อโง่ๆ มันจะไปเป็นจริงได้ไง ฉันนั่งเล่นเกมต่อกับเพื่อนอีก 40 ปียังได้เนี่ย เชี่ยเลือดไหล โอ๊ย โอ้ย สนุกเป็นบ้าเลย 3 ทุ่ม เออ โคตรน่าเบื่อเลย ดู YouripMesus ดีกว่า อ๋อ คลิปเขาดีจริงๆเลยนะเนี่ย YouripMesus เนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก What the fuck เดี๋ยวนะ ตามกฎ เราต้องไปแอบในตู้และห้ามดังนี่หว่า เราต้องทำตามกฎสินะ เนี่ย อุ้ย มาแล้ว เชี่ย ตู้เป็นเหี้ยอะไรวะ ตู้เย็นอย่างกากอะ เข้าไปแอบเข้าไปแอบ ก๊อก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 เชียร์แล้วนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายสุดในชีวิตกูเลยนี่วะรีบแอบเร็ว อย่าทำตัวเล่น ชิบหายแล้วคอมแม่งเสียงดังเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยคอม ชิบหายภาพหลอนนี่ภาพหลอน ตัดภาพหลอน ร้อนไอ้เหี้ยร้อนภาพร้อนไอ้เหี้ยภาพหลอนเล่นกูแล้วโอ้ยหายจากภาพหลอนแล้วเหรอเนี่ยเชี่ยดีมาก ขอบคุณมากตาที่ไม่หลอนไปกว่านี้ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก๊อกก๊อกก๊อกให้กูเข้าไปกูเข้าไปให้กูเข้าไป ให้กูเข้าไปแกอย่ามาทำตัวแบบฉันเชี่ยแล้วนะกูเป็นบ้าเลย ปล่อยกูออกไป เสียงมันหายไปแล้วฮะ เพราะว่าฉันต้องไปนอนทำเหมือนที่ไม่เป็นปกติว่าฉันไม่ควรเรียกแม่ หรือพ่อเพราะมันไม่มีเหตุผลตามที่พ่อบอก ฉันสงสัยต้องมานั่งแล้วแหละ อะไร ฮะ โอ้ยโคตรน่าเบื่อ เคลียร์ เมื่อกี้เพื่อนแม่งตะโกนมันจะคำไม่รู้ไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเวลาเล่น จะขอเปิดไฟเลยแล้วกัน เปิดไฟ ให้กูแข่ง ส่งมาที่ฉัน แต่เพียงผู้เดียว แกไม่รู้หรอกว่าฉันคือใครแต่ส่งมาให้ฉันดีกว่า โอเค ผมว่าตอนนี้ฉันก็กำลังอยู่ โอ้ยน่าเบื่อเป็นบ้า แตง ตี 5:30เชี่ยลืมเลยดีกว่าตี 5:30ฉันต้องไปทำอะไรเนี่ย สงสัยต้องทำลาย PC คอมทิ้ง ปิดไฟ ไปแอบสินะ เขาห้ามส่งเสียงด้วย ล็อกประตูให้แน่นหนา ห้ามส่งเสียง อย่าส่งเสียงสิฉันต้องรอด ฉันต้องรอด แกคือคนที่ฆ่าฉัน แก ฆ่าไม่เว้น แกคือฆาตกร แกฆ่าครอบครัวฉัน ฉันต้องการฆ่าแก ฉันกลัวไปหมดแล้ว ฉันกลัว ฉันกลัวมากเลย เออ ไม่นะ ไม่ ไม่ ใครอยู่ในตู้เย็นออกมา เชี่ย เชี่ย มันรู้แล้วเหรอวะ ชิบหายแล้ว โอ้ไม่ โอ้ไม่ ชิบหาย มันจะเข้ามาใช่ไหมเนี่ย 6 โมงเช้าแล้ว แต่งแต่ง น่าจะรอดแล้วแหละ เสียงพวกมันหายไปแล้ว ฉันต้องออกไปหาครอบครัว ฉันต้องออกไปหาครอบครัว ฉันต้องลุกสิ อย่ากลัว มันก็เป็นแค่ปีศาจตัวเดียว จะไปกลัวอะไร โอ้ไม่นะแม่